สวัสดีครับพี่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากที่เลิกจากงานประจำมากอะมาตัดหญ้าให้งัวนะครับเป็นหญ้าใน ประมาณ50กว่ามือเกือบ60มือนะครับ7 8 56ประมาณ8อาทิตย์นะครับ8สัปดาห์ได้นะครับ โดยประมาณนะครับประมาณ8สัปดาห์นะครับ ตัดเพื่อให้มันปรุงไหมนะครับมันละ4เดือนหนึ่งแล้วนะครับ หญ้าในมันบางนะครับ อันนี้ทดลองตัด เกียร์ซีนะครับ นี่เลยครับเกียร์ซี <laughs> บ่ตรงร่องนะครับ เกียร์ซีแลน เอาเลยนะครับหญ้ามันบางนะครับก็เลยตัดเกียร์ซีได้นะครับ ต้องได้คุ้มรถนะครับเพราะว่าเขา เปลี่ยนสเตอร์หลังไม่อาจจะ ศูนย์บ่ทันได้นะครับเพราะว่าเขาปรับเปลี่ยนนะครับ ศูนย์รถอาจจะบ่ทันได้ บ่รู้ว่าตัดหรือไถเอาเลยนะครับเนี่ย เพราะว่ามันแล่นเร็วเสียเหลือเกินนะครับ ลงไปเกียร์3แล้วนะครับ พอสูสีกันเนี่ยนะครับเกียร์3ถึงงานหน้าแล้วนะครับหัวงานแล้ว นี่นะครับกะเฮ็ดให้เขาประหยัดเวลาในการตัดหญ้าให้งัวนะครับ หญ้าในเกิดบางนะครับผมใส่ท่อนพัน600 กิโล กะเอานะครับโดยประมาณนะครับต่อ2ไร่นะครับ ก็ถือว่ารอบแรกก็เกิดบาง แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับเพื่อประหยัดเงินนะครับ ประหยัดเงินในการซื้อท่อนพันเขาก็บ่ได้เฝ้าว่าต้องให้มันหนารอบเดียวเลยนะครับ เอา กินของกินของ มืดฮะ เอาตัดแล้วจะได้เอาน้ำเขานะครับฝนบ่ตกแล้วครับ ช่วงนี้ฝนบ่ตกเลยนะครับอยู่อำเภอพล อยู่บ้านหลักด่านนะครับต้องบอกว่าเป็นพิกัดเลยบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลนะครับฝนบ่ตกนะครับ คนที่ว่าบางคนก็ว่าอำเภอพลมันคือตกอยู่แมนนะครับอำเภอพลฟังมันก็ตกเนาะมันบ่แมนอันนี้เนาะ อำเภอพลมันก็กว้างนะครับ ฟังที่มันตกมันก็ตกนะครับแต่ฟังบ้านผมมันบ่ตกนะครับ เกียร์สี่ด่วนๆเลยนะครับเนี่ย หญ้าบางนะครับ ตัดตามแปลงหญ้านะครับหญ้าบางก็ตัดเร็วหญ้า หนาก็ตัดช้านะครับ ตัดออกเพื่อที่ได้ให้น้ำว่านปุ๋ยให้มันแตกกอใหม่นะครับ แล้วก็หญ้าธรรมชาติก็หลายนะครับ เป็นที่สังเกตว่าหญ้าธรรมชาติหลายนะครับ